นี่เป็นมิวกี้เอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อจ้าปลาลุง
เอ้ยเห็นหน้าขอกมอกอยู่
ยีหน้าแตกแล้ว
หน้าขอกมอกอยู่ เฮ้ยหน้าขอกมอกอยู่ ไปวันน้ำพ่อไอ้บ่ เป็นได้บ่วอนคักอยู่บ่
อืมคักแล้ว สุดยอดเลยท่านเนี่ย
อาหารบ้านเฮาพี่น้องก้อยปลาต้มปลาถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
อืม
<laughs> ผักกับธรรมชาติพี่น้องปลอดสารพิษเนาะเก็บตาม ข้างทาง <laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ประสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาต้มปลาก้อยปลาสู่ช่างเพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ หากันมาแต่หน้าเนาะไป ลงน้องหาปลาพี่น้อง ก็หากันมาฮอดเนาะตอนนี้ก็กำลังสิมาทำการซอกเก็ตพี่น้องซอกเก็ตแล้วก็สิมาซอยมาหั่นเนาะ ก้อยคั่นให้ส้มหมูแดงพี่น้องกินข้าวเที่ยงแซ่บๆให้ช่างเพิ่นกินเนาะเฮาก็ บ่มีกับข้าวให้ช่างเพิ่นกินหลายมื้อแล้วพี่น้องก็ นานๆเฮ็ดให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่งเนาะ หาขึ้นมาจากหนองพี่น้องหนาวคัก บ่าววอนเพิ่นกำลังสอกเก็ตเนาะบ่าวจอนก็ไปหาบ่าววอนเพิ่นมาลงหนองให้พี่น้อง
พอดีแล้วป่ะเนี่ย
ปลานี่ปลานวลจันทร์พี่น้องปลากินหญ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ ก้อยคั่นใส่ส้มหมดแดงพี่น้องหัวมันก็ต้มสดน้ำเนาะ เดี๋ยวมาทำการซอยกับพี่น้อง
เดี๋ยว
สิเที่ยงเลยพี่น้องเฮ็ดซอยกันหลายคนเนาะ ซุ้มสร้างมันก็มาเฮ็ดซอยพี่น้อง ครับเราเมียน
อืม
ได้ซอย
จิกเอาเออตัวกันได้คะแนน นี่มุ้ยบ่
ยันบ่ทำพี่น้องเฮ็ดซอยกัน
อ่า
เสียงนี่ตัวใหญ่ ไอ้ดอกหมูแดงก็อยู่ใกล้ต้นมะม่วง เดี๋ยวซอยใส่นี่ก็ได้
เออเอารถเซอร์กันจังไว้ <laughs>
ปลาพี่กายนี่ได้ไหมปลาเก่านี่ปลาใหม่นี่กำลังง่าย ผักกินห่อส้มเด้เนาะ
เอาตายอยู่แล้ว
ปลานี่ต้องก้อยกินนี่ทำแบบเห็ดซุปเห็ดหยังน่ะบ่เป็นน่ากิน ก้างลาย
เนาะ
มีแต่ผักเห็ดส้มอย่างเดียว มันก้างลายกินเนี่ย ปลาปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยไม่ได้เกลืออาหารนี่มันเกลืออาหารนี่ ตัวอาหารนี่มันใหญ่แล้ว
อืม ใหญ่ว่ะ
ว่าน้องคือใหญ่เนาะ
ใหญ่แล้ว
น้องก็บ่ได้เมื่อเจ้าเลยพักแล้วนะหาปลาลูกข้อลายนะ
อยู่ใช้น้อง
พูดอยู่นา ไก่แทมบรรณโกย
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง ปีนี้ยังไม่ได้ ต้มเป็ดต้มไก่เพิ่นกินเลยเนาะโอ้ แต่เพิ่นเฮ็ดเลือดแปลงก็เฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
ต้องเฮ็ดเลือดแปลงเป็นนี่จับไปแล้วเป็ดเป็นไง แต่กินอยู่เลือดแปลง
เดี๋ยวมือ งานป้องก็ได้จังถ้ามือ ปิดงาน <laughs> จบงานนะ
คือเฮ็ดเลือดแปลง
ฮะ
เฮ้ย
นี่แต่ต้มเด้อ
กู้นะบ่
ต้มลาบบ่
มันยังป่าใช่ ครับแปลงเลือดมันฮะ
เขาเฮ็ดกล้ามคักแล้วคือ
เออ
บ้าวเฮ็ดแบบพวกเฮ็ด บ้าวอยู่บ้านเขาเฮ็ดแล้ว
เออถ้าว่ามัน เป็นถ้าว่า
ตั้งเวลาใส่แล้วเนี่ย
เออ
จักนาทีกล้าม ผู้ชำนาญนี้เห็น
แป๊บเดียวกินน้ำโบจะน้ำโบแล้วน้ำโบจะขั้นโบแล้วกาม ถ้าว่าเขาให้ถูกมา
ตัวมันต้มส้ม มาได้เลย โอ้เหยียบเป็ดเนาะเป็ดกันลายใช่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ซอยพี่น้อง
ขันเกลืออีกเนาะ
สร้างมันมาเฮ็ดซอยพี่น้อง
ต้มเนื้อ น้ำเสร็จ
ที่น้ำอยู่ในแท่งก็เปิดใช้แล้วนะ สร้างเพิ่นลงมือเองเลยมื้อนี้ โอ้บ่มีผักกินกับเนาะ มีผักมาห่อมายัง
ปิ้วไปแล้ว
ผักติ้วเป็นแล้วบ่ยามนี่เป็นเลยเนาะ
เห็นแล้ว
ดอกแล้วบ่
มันเป็นนั่นแหละมันเป็นแบบย่าง
อ๋อ ก่อนสิ เบิ่งเพิ่นซอยก็สิไปพาไปเบิ่ง เพิ่นโบกกำแพงเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้ว โอ้โบกคักเลยพี่น้องนี่ โบกแล้วก็ทาสีใส่อะคักปานยังนี่ แห้งแล้วบ่นี่ โอ้ ด้านนอกนี่ยังสิเปลืองปูนพี่น้อง ปูนก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำแล้วจังสิไปซื้อปูน ปูนไก่ประมาณต้นหนึ่งกับบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ โอ้มันพากันกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ยัง
ไผจะมาปั้นข้าวก่อนแล้วเนี่ย
มันข้าวเช้าแล้ว
สงสัยหิวข้าว
อ๋อข้าวเช้า
อ๋อข้าวเช้าบ่กินข้าวเช้าอยู่พี่ เอ้พี่น้องด้านในก็ ใกล้สิแล้วเลยเนาะ นี่เป็นสร้างประจำเพื่อนบ่าวจรเนาะ จับเหลี่ยมเสา เพิ่นมีคนงานหลายคนก็ถือว่าไวอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก่อเพิ่นโบกเพิ่นหยัง บางมื้อเพิ่นกลับมาเนาะบางมื้อก็บ่ได้มาถ้ามาต่อเนื่องนี่ อาจสิแล้วไวเนาะ หากก็เฮ็ดได้อาทิตย์ปลายพี่น้อง
ที่นี่ก็
ตอนนี้ก็กำลังซอยพี่น้อง ถามสร้างมาเด้อเอาตอนน้อยตอนใหญ่
เออทำนั่นแหละ
สิก้อยหรือสิจ้ำ <laughs> ก้อยจ้ำแจว ผักห่อ โอ้ยหาผักอยู่ไสเด้ เพื่อนไปได้ปลูกผักแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวหาเอาผักหนาวมาจาก
เนาะผักธรรมชาติเนาะ
ผักธรรมชาติเนาะ ผักเรา
น่าจะเป็นหัวปลา นี่ดัง ต้มอยู่ล่างแล้วพี่น้องอยู่เทิงมันอันนั่นเนาะ เทิงบ่ค่อยสะดวกปานใดไม้ก็บ่ค่อยดีนะเนาะไม้ซานก็อย่ามันหัก
ผ่าเลยเด้อ น้องเอ้ย
ว่ามันหัวมันจะ ล่างดีแล้วบ่ จกล่างดีบ่จะมันแยะขี้ดินนะมันเกลือกขี้ดิน นี่ก็เพิ่นมักปูนไว้พี่น้อง นี่เป็นมิวกี้เอ
สบายดีเด้อ้พี่น้องสบายดีเด้อจ้าป้าลุง
ย เอ้ยเห็นหน้าคอกมอกอยู่
เมื่อกี้หน้าแตกแล้ว
หน้าคอกมอกอยู่ เฮ้ยหน้าคอกมอกอยู่ ไปวันน้ำพ่อไอ้บ่
เอ้าปวด
เอาวันน้ำพ่อ เอาวันน้ำพ่อ
อยากไป
เฮ้ยอยากไปนะพี่น้อง
ไปนะ
เฮ้ยหอมแน่หอมแน่ หอมแน่ มาปุ่มเปลี่ยนแม่เพิ่นก่อน ตอนนี้ก็
ที่สองแล้วบัดนี้
หั่นซอยแล้วเลยพี่น้อง เพิ่นก็ซาวเกลือซาวหยังใส่เรียบร้อยเนาะสิไปขั้นใส่ส้มหมูแดงพี่น้องบัดนี้ ปลาสี่ตัวเนาะ ก้อยกินแซ่บๆพี่น้องใครที่เป็นคนใส่หมูแดงนี่
ช่าง
ให้สร้างเพิ่นบ่ฮะให้สร้างเพิ่นจะไปใส่เนาะ
ช่างมันไปจัดการให้
ไปใส่หมูแดงอยู่ต้นม่วงเพิ่นเนาะ มีแต่ห้างใหญ่ๆอยู่ต้นม่วง <laughs> ต้มบักนาว เดี๋ยวๆๆโอ้ยต่ำๆเนี่ยเหมาะมือเลยนี่ ซ้ำมานั่นลงมาใส่แล้วเนาะอ๋อ โอ้ หลายอีหลีนี่ เอาหมักส้มหมักยัง ก้อยปลาบ้านเฮาเบิดแซ่บซะนี่แหละพี่น้อง อาหารบ้านนาเนาะ โอ้ คันที่สมุดแดงแล้วก็ไปปั้นเอาน้ำมันออกพี่น้องอ๋อแค้นสุกงกเนาะ พอเนาะใส่ลายเดี๋ยวมันส้มเนี่ย ไปใส่หม้อ <laughs> บล่นเบิดแล้วบ่เนี่ย โอ้ไปหาผักมาให้กันเด้อ นี่ผักเราเก็บมาเลยพี่น้อง เอาจอไปหาเก็บอยู่ตามทางเนาะจักผักหยังผักหญ้าพี่น้องเห็นมันอ่อนแล้วเก็บมาเบิดโลด ไม่สร้างเพิ่นเบิ่งเนาะว่าตัวใดกินได้แน่ ก็มีผักติ้วพี่น้องแล้วก็ผัก นี่ผักเนี่ยเขาเอิ้นผักอย่างต้นอ่อนแอเนาะ ใบอ่อนแอ
ตะไคร้
อันนี้ผักหยังนี่
ตะไคร้
ตะไคร้กินได้บ่
กินได้
เจ้าว่ากินแบบออกมันๆเนาะ
เออ ด้วย กินกับก้อยปลา
มาให้เพิ่นกินกับก้อยปลา
เข้ากันประจำ
เพราะว่าผักอยู่หน้ากะโอ้ใบ มะกอกลืมเก็บมากินกับก้อยปลาอยู่ในนามีอยู่ 2-3ต้นพี่น้อง
ใบมะกอกใบกระโดน
ใบมะกอก นี่เอา พอได้แก้คัดพี่น้อง
โดนกุ๊กนี่ก็โบเป็นเยอะซะเนาะ
ให้สร้างเพิ่นเนาะทำการก้อยพี่น้อง ผักหอมเฮาก็ซอยไว้แล้ว ผักหอม
ถ้าชุบน้ำผมไม่ คือบอกอาบน้ำมันตากแดด เผ็ดเลยจักหน่อย เปรี้ยวปากแล้ว
เที่ยงสิบ่ายเลยพี่น้องยังไม่มีใครกินข้าวเที่ยงเนาะรอกินก้อยปลาต้มปลา
ปีแล้วรอกิน
ต้มปลาได้สุกแล้วบ่
ยาก กินข้าวแห้งๆเนี่ยมันยังพัก
อ๋อ นี่พี่น้องต้มปลากับปลาเตะ ต้มหัวปลา สุดยอดพี่น้อง กินบ่ายๆกินเที่ยงๆเนี่ยมันจังแซ่บ หิวข้าวแล้วมากินจังแซ่บ ทางนี้เป็นสร้างเพิ่นเนาะ นั่งรอกินข้าวอยู่พี่น้อง ใกล้ละใกล้ละ ล้างมือไว้ท่ารถ <laughs> เอ้ยโห อันนี้เห็นไผกระเบิ่งอันนี้
ดีแล้วทำ
เห็นไผกระเลี้ยวเบิ่ง
ผมแล้ว ดำคักเลยเนาะ
มอดไม่ใช่ลูกมอดไม่ใช่เขาเจ้าอย่างมันลมมามันคนก่อน
มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะบ่ค่อยมีลมมื้อนี้
จังเลยเจ้าหนูก็นั่งเล่นแต่ก็ได้
ดีแล้ว
โอ้
ดีป่ะ
น้อง
ชิมดู
เอาแล้วได้ ดิบบ่อยากปานใดได้
กินขั่วเอา
กินเบิดก่อน
ขั่วมันว่าผู้บางคนบ่กินดิบ
คั่วแล้วก็ บางคนถ้าคั่วมันอยาก มีก้างนะมันอยากเละอยากหยัง
กระยามันนะ
คั่วน้ำสุกน้ำดิบน้ำบางคนเขาก็บ่กินดิบเนาะ
เดี๋ยวนี้
เจ้าก็เลยกินลายเลยเดี๋ยวเป็นตับเดี๋ยวพยาธิตับ
เอาหมดค่อยเดี๋ยวนี้
ไม่เท่านี่ก็เจ้าอยากก็แบ่งเอาทุนน้อยมาแบ่งเอา
น้อยมันพอ
ฮะ
น้อย
บ่
เกลือดิเบิ่ง
ขาดยังก็เพิ่มเอาเพราะว่า
เสือเพื่อนว่ากินข้าวปั่น
บางคนก็กินจางกินเค็มเนาะ ต้มยังใส่หม้อนะ
เอาข้าวต้มปลาเด้
เนี่ยต้มปลาในหม้อเนี่ย
เออต้มยังจ้ะ
ตอนนี้กันแล้วแหละพี่น้องเพิ่นก็กำลังพากันกินเนาะ
มาได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
จักคนเนาะโอ้ 7-8 คน
เด้อมาเด้อ
พี่น้องกินข้าวสามัคคี
มันแม่แก่ข้าว
ก้อยปลา
เอาแล้วนี่
โอ้
อุ้ยจ้ะนุ้ยจ้ะ
เอาใจเลย
เจ้ายังอยู่นั่นอยู่
เดี๋ยวจอกให้ เอา
คิดมือเป็นไร
มื้อนี้สร้างได้ยังมากินมื้อนี้ โอ้
ก้อยหอยก้อยหอย
ก้อยหอยพี่น้อง ปิ้งไก่
เอาความนะ
เอาละ นี่ทางกัน
เอาหัวใจ ของกัน
แนวแก้ข้าว เหล่าข้าวเมืองคงว้าย
เบิ่ง ลองก่อน
วันนี้ ให้สร้างเนาะลงมือเองมือก้อยเองต้มเอง
เอาระวังนะกันเลย
นะ
อันนี้ของแท้
มา เอาใหม่ก็ได้
จังหน่อยนะ
นอน
มันข้าวแห้งเลยป่า
โอ้น้ำใสคักเนาะ
โบกเดียวก็เตะแล้วเนี่ย
อุ่นอยู่ด้านล่างอุ่นในหม้อเก่านี่หม้อเก่านี่
ได้อุ่นใส่มางั้น
จังบ่ได้ดังไฟอยู่ท้อง
อันนี้ก็ยังบ่ทันกินข้าวเนาะ
บ่ได้กินลูกแล้ว
โอ้โหขาอุ้ยอุ้ยอ่อนขาเด้
ปลาปลาค้าง เห็นไหม
สุดยอดเลย
มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องบ่ค่อยลมปานใดเนาะ
อืม
บัดถวย
สร้าง8คนเนาะ เก้าทางบ่าวอนเพิ่นมา เป็นผู้ลงน้องให้พี่น้องผู้ลงน้องซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ ก็สิหาเพิ่นไป แก่ปูนซอยพี่น้องคนละคันรถเนาะ ไปซื้อปูนอยู่หลัก35เพราะว่าปูนกระเบิด เป็นได้บ่าวอนคักอยู่บ่
อืมคักแล้ว สุดยอดเลยท่านเนี่ย
อาหารบ้านเฮาพี่น้องก้อยปลาต้มปลาถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
ปลอดสารพิษอะไรดี มีผักธรรมชาติ
ผักกับธรรมชาติพี่น้องปลอดสารพิษเนาะเก็บตาม ข้างทาง <laughs> ยามนี้เนาะผักกำลังป่งได้ยามนี้ผักติ้วผักกระโดด เดี๋ยวมื้อสรุปงานแล้วจะหาเป็ดหาไก่มาต้มให้กิน
หาไว้โลดมันไหลบ่ทัน
<laughs> โอ้บ่ยากอะบ่ยากตัวนะ
บ่งานใครแล้ว
เพราะว่ากับข้าวเขาก็บ่ได้หาให้เพิ่นกินคู่มื้อเนาะพี่น้องก็เฮิงๆให้เฮ็ดให้เพิ่นกินเทื่อหนึง สาวก็พากันกินข้าวอยู่เนาะพี่น้อง เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ปจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง